ในเรื่องของการกวาดล้างขอทานต่างด้าว
นั่นน่ะสิเรื่องนี้เป็นโอ้โฮ
เมื่อวานม
แบบนั่นมากเลยนะเรื่องนี้ อืม
ีที่แบบว่าขอทานจีนใช่ไหมแล้วแบบเหมือนลักษณะคือ
อืม
ยังไม่แน่ชัดว่าตกลงแล้วถูกทารุณหรือเปล่าแล้วพามาขอทานหรือว่ารู้เห็นกันหรือว่าเป็นการอะไรยังไงนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยทางพื้นที่เองนะคะเขาก็มีการบูรณาการนะคะในเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันด้วยนะคะวันนี้ก็มีในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะคะจากทางกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1นะคะโดยทางกองกำกับการสืบสวนนะคะได้มีการรับเรื่องราวร้องเรียนนะคะแล้วก็เบาะแส ในช่องทางสายด่วนเบอร์ 1178 นะคะแล้วก็โซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการลักลอบนะคะเข้ามาขอทานของแรงงานต่างด้าวที่เป็นบุคคลต่างด้าวในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะโดยเฉพาะในย่านธุรกิจใจกลางเมืองเลยนะคะก็มีการสนธิกำลังกันกับทางเจ้าหน้าที่นะคะจากทางกรม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะรวมถึงสน.ลุมพินีนะคะออกไปตรวจตาโดยเฉพาะเส้นที่เขาไปตรวจเยอะเป็นพิเศษก็คือสุขุมวิทแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะอันนี้สุขุมวิทเราก็รู้อยู่แล้วนะว่ามีชาวต่างชาตินะคะไปอยู่เป็นจำนวนมากเนาะนะอันนี้ก็ไปตรวจสอบนะคะปรากฏว่า พอไปตรวจสอบนะคะริมถนนสุขุมวิทเนี่ยช่วงสถานีนานานะคะ เขตคลองเตยก็มี บุคคลลักษณะต้องสงสัยคล้ายเป็นแรงงานต่างด้าวจำนวนหลายรายเลยทีเดียวค่ะนั่งกระจายกันลักษณะคือทั้งนั่งทั้งนอนเลยนะคะแบบแบ่งเป็นกลุ่มๆมีพฤติกรรมก็คือขอทานแล้วก็บางกลุ่มเนี่ยก็มีการนำเด็กเนี่ยมาร่วมขอทานด้วยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็มีการแสดงตัวเข้าตรวจค้นนะคะแล้วก็มีการขอดูใบอนุญาตเนาะใบ คนต่างด้าวเนี่ยก็ไม่มีนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะไม่สามารถนำหนังสือการเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตหรือว่าเอกสารอะไรมาแสดงให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้นะคะก็เลยต้องจับกุมไปนะคะเฉพาะเคสนี้ก่อนนะคะจับกุมเป็นชาวลาวนะคะ2รายแล้วก็กัมพูชา2รายนะคะซึ่งทั้งสองเคสเนี่ยเขารับสารภาพนะบอกว่าก็ลอบเข้ามาในไทย
อืม
แล้วก็ คือเขาบอกว่า มันสบายแล้วก็ มาขอทานแล้วรายได้มันดี
อืม คนไทยใจบุญไง
<laughs> ใช่
อืม
นะคะ นะเบื้องต้นทางชุดจับกุมก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะแต่เดี๋ยวจะมีการขยายผลต่อนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นลักษณะของขบวนการเพื่อแสวงหาประโยชน์จากการขอทานของ
อืม
ต่างด้าวกลุ่มนี้หรือไม่นะคะเพราะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานก็มีข่าวว่าวิทำเป็นขบวนการเลย
อืม
นะคะแล้วก็อันนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาไปนะคะเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ไม่ผ่านการตรวจสอบด้วยนะคะ
คือปรับน้อยอะ ค่าปรับน้อยมากเลยอะ
อืมใช่
ขอทานอะ แค่ 400 เอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้ามาจากต่างประเทศ อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
มัน เราก็อาจทำให้เราสงสัยได้ว่า เอ๊ะ มันเป็นการค้ามนุษย์หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ